ทางด้านของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะก็ฝากเชิญชวนรณรงค์ค่ะเซ็กรอบคอบตอบโอเคนะคะเพื่อปลอดภัยจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และก็โรคเอดส์เนื่องในโอกาสวันแห่งความรักที่กำลังจะมาถึงนะคะ โดยทางด้านสาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะบอกว่าในปี 2562 พบว่าอัตราป่วยด้วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะ 5 โรคได้แก่หนองในซิฟิลิสหนองในเทียมแผลริมอ่อนและกามโรคของต่อมและท่อน้ำเหลืองสูงขึ้นในทุกกลุ่มอายุนะคะโดยโรคที่มีอัตราป่วยสูงที่สุดก็คือโรคหนองในค่ะรองลงมาก็คือซิฟิลิสนะคะซึ่งในกลุ่มเยาวชนอายุ 15-24 ปีอัตราป่วยด้วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ 5 โรคสำคัญนะคะสูงถึง 124.6 ต่อประชากรแสนคนซึ่งสำหรับสถานการณ์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ของจังหวัดสงขลาณวันที่ 30 ธันวาคมนะคะปีที่ผ่านมาพบว่ามีอัตราผู้ป่วย 36.51 ต่อประชากรแสนคนโดยพบว่าโรคซิฟิลิสมีจำนวนมากที่สุดค่ะ ซึ่งทางด้านสาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะจึงขอเชิญชวนวัยรุ่นเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไปร่วมรณรงค์ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกต้องรวมทั้งตรวจหาการติดเชื้อ HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นซิฟิลิสหนองในได้ฟรีที่โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งตามสิทธิ์หลักประกันสุขภาพค่ะและก็สามารถขอรับคำปรึกษาได้ที่คลินิกให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโรคเอดส์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์การตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นค่ะสุขภาพจิตได้ที่โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งซึ่งร่วมรณรงค์ในโอกาสวันแห่งความรักปี 2563 ภายใต้แนวคิดเซ็กรอบคอบตอบโอเคเรื่องเท่ๆกับรักของเราซึ่งก็หมายถึงต้องรู้วิธีปฏิเสธหรือว่าต่อรองเมื่อไม่พร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์หรือหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยปรับเปลี่ยนทัศนคติที่ผิดๆค่ะและมีความรับผิดชอบต่อตนเองและก็คู่ครองโดยใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์และก็เพื่อให้ปลอดภัยจากโรคติดต่อหากมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการคำปรึกษาค่ะก็สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 หรือจะไปที่ Facebook Fanpage นะคะกองโรคเอดส์วัณโรคและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กรมควบคุมโรคก็ได้ค่ะ